อ้าว โอ้ยขึ้นจมูก
ไม่
ฮะ
โต๊ะโต๊ะ
ยืนมาดิ เอาอย่างนี้ดีกว่า
ก็กูบอก
พาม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 
พาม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 
พาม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 
พาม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 
โอ้ย
พามพาม
พามติ้งตอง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 
ลาแล้วครับ
ครับผมสวัสดีเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยมึง
ให้มันคึกคืนไงเพื่อน
กูฟังรู้นะตอนนี้เป็นเวลาแปดนาฬิกาเคารพธงชาติกูจะยืนเลยนะไปกินนะ
น้องไหนลองนี่พาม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 
พามหน้า
พามพามวันนี้เรามาบ้านคุณเจมส์คุณโฟกัสอีกแล้วเย้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ channel mousenatcha นะครับสวัสดีครับโอ้ต้องขอบคุณคุณเจมส์คุณกันจริงเพราะผมไม่มีเพื่อนแล้ว
ทำไมอ่ะ
กูไม่มีเพื่อนได้ไปถ่ายด้วยมึง
ไม่มีเพื่อนแล้ว
นิกกี้กับ
พี่ก้อย
ใช่
ก็คือไม่มี
มีแค่นี้แล้วแล้วก็คนที่กูแบบไม่ได้สนิทอ่ะกูไลน์ไปหาเขาเขาไม่อ่านไลน์กูอ่ะ
เขาไม่อ่านไลน์มึงด้วย
เออมึง
โอ้โหเนี่ยนะวงการมันเป็นอย่างนี้แหละเมาส์ขอให้ดูวงการมันเป็นอย่างนี้แหละครับผมนะครับผม
วันนี้เราจะมาเล่นเกมมันอีกแล้วแต่ว่าเกมที่เราเล่นเนี่ยไม่ธรรมดาชื่อเกมว่าอะไรครับพ่อ
ชื่อเกมครับผมคือ
อะไรวะ
ไอเชียลืมไปจัด เกมที่เราจะเล่นชื่อเกมอะไรครับพ่อ
เกมที่เราจะเล่นวันนี้ครับคือเกม เกมอะไรนะเดี๋ยวเราเอามาเอามาขอทีขอทีขอทีเกมที่เราจะเล่นวันนี้นะครับผมคือเกม
เองเลยสัตว์
ปรินม้าซูชิครับผม
ปรินมาซูชิคืออะไรครับน้อง
ปรินม้าซูชิไง
มึงไม่ได้มาโยนให้กูนี่
ปรินก็หมากไง
อ่า
ม้าก็ horse ไง
ก็มึงไม่ได้โยนให้
แล้วก็ซูชิไงหมาก
ฮอสซูชิ
เ
ถือว่าเราได้เล่นของเราแล้ว
ไม่ไม่ได้อยู่ที่เราไงไม่มันอยู่ที่แฟนเราต้องแบบพูดดังหน่อยเราจะให้ผู้หญิงอธิบายกติกา
กติกาครับผมขอบคุณครับห้าบาทสิบบาทต้องเล่นฮะ
ยังไงวะ
อ้าวไหนบอกได้ไงเมื่อกี้ถามแล้วเดี๋ยวเราจะให้ผู้หญิงเล่นก็คือใช้ซูชิเนี่ยแทนตัวหมากฮอสเราสองคนไม่ต้องมีหน้าที่อะไรเลยห้ามบอกแฟนด้วยว่าต้องเล่นยังไงด่าได้อย่างเดียว เล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยด่าแบบเนี้ยได้
เฮ้ยมึงมึงตอนนั่งรถมามึงไม่ได้โกรธอะไรกันใช่ไหม
อะไรกันหรือเปล่า
มึงไม่ได้ไป
แค้นมากเพราะว่าตอนที่ไม่ได้ถ่ายด่าไม่ได้แต่ถ้าตอนถ่ายเนี่ยมันเข้าใจไง
ใส่ได้เต็ม
เพื่อนก็คือว่าเราจะเล่นหมากฮอสกันแต่ผู้ชายเนี่ยนั่งดูแล้วก็รอกินอย่างเดียวแต่จะเป็นซูชิที่ใส่วาซาบิเยอะ
ๆทุกซูชิที่โดนกินไป
เราต้องกินไง
เราต้องกิน
เราต้องกินแทน
และมีบทลงโทษในทุกอันที่โดนกินคือวาซาบิอยู่แล้ว
ถูกต้อง
แล้วก็ห้ามกินน้ำ
โอ้ยเออว่ะดี
มองหน้าทำไม
อันนี้ดี
มีหน้าที่โดนอย่างเดียวอย่าพูดมาก
อยู่ในกฎ <laughs> แล้วเนี่ยอยู่ที่ว่าโฟกัสโอเคไหมเพราะว่าโฟกัสต้องห่วงแฟนอยู่แล้ว
โอเคไง
เดี๋ยวก็กูกำลังจะสะกิดว่าโอ้แฟนกูเห็นใจกูอยู่แล้ว
แบบว่าเห็นใจหน่อยกูจะได้ได้แบบว่าเออกูได้กินน้ำไปด้วยอะไรอย่างงี้ วางซูชิกัน สองคนนี้เคยเล่นหมากฮอตไหม
เคยเล่นแล้วตอนเด็กแต่ว่าแพ้ตลอดเลย
เอาเริ่มก่อนใครอยากเริ่มก่อน
ให้น้องเริ่มก่อนก็ได้
ได้เลย
อ่าไม่ได้ไม่ได้
อย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ห้ามบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มึงโดนกินเลยนะ
รอรอครับ
ไม่ได้มีสิทธิ์แค่ด่าอย่างเดียวาแฟนได้ได้อย่างเดียวเออเอาแล้วเอาแล้วเออ
ด่ ซุ่มซ่ามอย่างเงี้ยไม่ดีหรอกนะ
คือดูได้ง่ายนะว่าวาซาบิมันจะเป็นคนละสีกันนะสีเข้มกับสีอ่อน
นี่วาซาบิจะตก
อ่ะนี่ละกัน
เออ ล่อมันล่อล่อมันล่อมัน
เอาแล้วไง
อันนี้
ดำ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 
เราจะเล่นให้เขาโดนกินหรือว่าเราจะเล่น
ดำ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 
จริงจังดิอันนี้ศักดิ์ศรีเลย
กูไม่มีศักดิ์ศรีมีแต่ศักดิ์ขาวดำฮ่าครับผมครับผม
เดี๋ยวนะ
เหมือนเขาแบบไม่ได้ฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ฟังคือมัน
เขาอยู่ในเกมของเขาเลยตอนเนี้ย
เราโดนทำโทษ
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่ไง
เออ
เออ
กูเริ่มมองไม่ออกแล้วของใครเป็นของใครสี
แล้ว
มึงห้ามพูด
ลุกแล้ว
มึงห้าม
ลุกแล้วฮะ
นี่เน่
ฮะ
ไอ้เหี้ยทำไมมัน
คิดไปลืมคิด
พี่เมา
เมา
พี่เมา
มึงลืมคิดได้ยังไง
พี่เมาพี่เมาอย่างนี้ดีกว่า
ก็กูบอก
ไอ้เชี่ย ทีละชิ้นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้มัน
เชี่ย
มันโดน
ไอ้เชี่ยชิ้นเดียวยังพอว่ามึงแกล้งกูปะเนี่ย
เมาโดนบ้านเลยสปอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำไม่ได้หรอ
แนวขวางเลย
พี่เมา
ต้องทำโอ้โห
ไอ้เหี้ยเอา
เพื่อคนดู
สองอันน่ะดิ
อ่ะแล้ว
เล่นรอบเดียวใช่ปะ
เล่นเล่นรอบเดียวแต่ว่าขึ้นฮอต
กินเข้าไปอ่ะคาย
อ่ะหมอดูหน่อยสิอ่ะกินยาหมดป่ายังหมอดูหน่อย
โอ้มาแล้วมาแล้ว
เนี่ยขอหมอดูหน่อยอ้าปากสิอ้าปาก
โอ้
ก่อนก่อนที่น้ำตาจะไหล
โอ้
ก่อนที่ฉันลืมไม่ไหว
จบจบติดลิขสิทธิ์
เอาเหรอครับผมร้องได้แค่เจ็ดวิครับ
โอ้ยชิ้นเดียวพอว่านะ
ผมร้องไห้เลยอ่ะ
ที่สามละลอกอะมึง
โอ้ย
มีสามเวฟอะมึง
นี่เรากำลังจะเจอกับสิ่งนี้ใช่ไหม
โหดมากอะ
เออ เดินแล้วอ๋อลืมไปอ๋อเป็นสองตัวแล้วใช่ไหมก็มึงก็กินไปสิเมา
เอาเชี่ย
น้องก้าเราเดินแล้วน้องก้ากินเร็วๆ
ให้
มึงด่าเมียเลยเหรอ
ขึ้นฮอตอ่ะกูแค่ได้มงกุฎเพิ่มมาอันนึงวางเข้าไปอย่างงี้
เอาเร็วๆไอ้เรากินโดนกินอีกแล้วเร็วๆ
เพราะถ้าเกิดชนะฮอตมันจะเป็นตัวไอ้นี่ไงให้คนอื่นเขากินเยอะขึ้น
อุ้ยได้แล้ว แล้วก็กินอันนี้ แล้วก็กินอันนี้ อ่ะพี่เมาส์
ไอ้เมาโดนจับมันอีกแล้วเหรอ
และสอง
มันแก้กูอ่ะ มันไม่ตั้งใจอ่ะ
มันตั้งใจ
นี่ไงเดี๋ยวโดนกินแล้วเดี๋ยวก็โดน
มันตั้งใจให้มึงโดน
ผมไม่ให้กูพักเลยอ่ะอ่ะขอซีอิ๊วหน่อยได้ไหม
เออ
ขอเพิ่มรสชาติหน่อยนะ
เดี๋ยวมึงโดนอีก
คนเรา
ตั้งใจจะมาแกล้งเพื่อน
คนเราบอกว่าการร้องไห้เนี่ยมันคือความสุขดูดิเวลาคนเขาขอคุกเขาขอแต่งงานเนี่ยเขาร้องไห้กันทุกคนนะ
เออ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 
เออ น้ำตาเออเอออุ้ยอุ้ยมี
นิ่งนิ่งนิ่ง
คือกินไม่ไหวจนถึงขั้นแบบว่าเคยเห็นจระเข้สะบัดเนื้อเข้าปากมันเองป่ะเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นไปแล้วอะ
แซ่บ
โอ้ ซุปเปอร์ไซย่าร่างหนึ่ง
มึงเบ่งขี้อยู่เหรอ
โอ้ เป็นซุปเปอร์ไซย่า
ตาเราใช่ไหมพอเมื่อกี้น้อง
ใช่
โอ้ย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 
แล้ว เรากินอันนี้ได้ไหม
ได้
ได้
โอ้ย
อ่ะ
เอ
โอ้ย
พ่อ
เออ
อ่าเดี๋ยวเธอ
ชิ้นแรกเบาๆมางามๆนอนเนาะ
ถึงตากูบ้างแล้วมึง
เป็นไง
โอ้โหโดนลิ้นเลย ก็อยู่ปางเยอะ
วาซาบิจริงปะเนี่ย
อืม ของจริงลูกเลย
เอามาต่อต่อต่อ
หนักมากโอ้โหเยอะ
อีน้องโดนอีกแล้ว อีแมว
อีมาได้อีกแล้ว
อีแมวโดนอีกแล้ว
กูหมดสิทธิชนะเลยไอ้เหี้ย หมดแล้ว
นี่ให้กินพร้อมพ่อเนี่ยโดนอ่ะตึง
เนี่ยโดนกินอยู่ดีเอาไปคนละชิ้น
โอ้โหปอมึงเลย
เออเร็วคนละชิ้นเร็ว
ลองแลกกันสิเพื่อนอยากรู้ว่าวาซาบิพ่อมันเป็นยังไง
อันนี้
อยากกินพร้อมกันชนกันชนชนหน่อย
ชนชนหน่อย
เดี๋ยวเอาชนหน่อย
ชนกันหน่อย
อ่า
โอ้อืมอืม
เด็กอันเนี้ย
อืมอืม
กูบอกเลยเด็กๆของมึงอะเด็กๆพ่อ หนักมาก
ไอเดียนี่หักมาก
เดี๋ยวนะกูขอแลก แลกแลกได้ป่ะ
มึง
มึงอยู่เฉยๆนะ
เกือบ
หนักมากมึงไอ้นี่หนักมาก
อย่าหายใจออกเกิน อย่าหายใจออกกลืนเข้าไปไม่สงสารพี่เมาส์เหรอตอนที่เมากินอ่ะ
แกมันเล่นไปแล้วมึงอย่าเพิ่งมาสับชิ้นดิ
เฮ้ยไหนไหนไหนอ่ะสักหน่อยอ่ะสักหน่อยแล้วก็เดิน
เราจะรู้ได้ไงของใครของใคร
อ่ะ
แล้วก็โดนกินอีก
ทำไมมึงทำแบบนี้ ทำไมมึงสองคนเป็นคนแบบนี้ทำไมมึงสองคนเป็นคนแบบนี้
เออมันต้องอย่างนี้ดิกันอย่าไปจริงจังมากเกมอะ
ร้องเพลง
จริงจังดิอันนี้ศักดิ์ศรีเลย
ดำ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 ร้องเพลงคืนร้องเพลงคืน
อ้าว
อยากกิน
น้องกันเอานี่สลับอันนี้อันนี้ตัวเรา
หนึ่ง
หน้าแดง
เอ้ยขอโทษนะ อ่ะพ่อ
มึงเคยดูหนังไหมไฟเวฟไอ้สัตว์
มา
ไฟเวฟอ่ะเมียกูมีฮอตแล้วนะ
แป๊บนึงขอเวลาแป๊บนึง
มีมีกฎเพิ่มมาใหม่
พ่อพ่อเอาจิ้มน้ำจิ้มปะ
พอโดนกินห้ามเกินห้าวิหนึ่ง
อะไรเมาส์มึงขึ้นกดอะไรของมึง
สอง สาม
มึงเป็นอะไร
สี่กินเพื่อน
พอมันได้กูปุ๊บแล้วมันขึ้นเลยตอนมันโดนไม่ว่าอะไรเลยพอมันได้กูปุ๊บมันขึ้นเลย กลัวกลัวเสียงตัวเองอะเสียงมึงนี่บิ้วเฮี้ยมากนะมึงมาอื้อใส่กูแล้ว
แฟนกูต้องได้ยินแบบนี้ทุกคืนอะตอนนอนอะอืมอืมอยู่เงี้ย
อ๋อ แน่ใจแน่ใจได้เสียงตอนนอนนะ
ข้างหูมึงอืมอืมอยู่เงี้ย
ว่าไม่ได้เสียงนอนไอ้สัตว์
แล้วกูบอกว่ามึงเป็นเฮียอะไร
แล้วก็เอาขาเขี่ยมึง
เออมึงค้างทำไม
เอากินเข้าไป
เป็นพยาน
เอาดีๆแล้วอะตอนนี้ถือว่าสูสีกันสามต่อสี่
อ่ะช่วยช่วยหน่อยละกันนะช่วยเธอนะอ่ะ อ่ะ
เออให้มีช่วงพักหน่อย
อ่ะให้ช่องพาหายใจ
เชี่ยเหงื่อเหงื่อแตกเลยสัส
ให้มีช่วงพักหน่อยพ่อ
นี่เปิดแอร์เนี่ย
กูต้องเอาตัวนี้ออกไปออกโรงบ้างแล้วกูไม่บังไม่เบิงแล้ว
เออไปไป
กูเดินได้อยู่แค่ตัวเดียวนี่แหละอ่าเอาไปเอาไป
เอาแล้ว
โอ้ ยขึ้นจมูก
เอาอันนี้ออกมาก่อนดืด
โอ้
เอา อะไรวะเนี่ย เอาเดินเข้าไป
เอาแล้ว เอาแล้ว
ลงกันเร็วๆ
เอาแล้วไง
กลัวจังเลย
มึงยังโอเคมึงโดนทีละสองชิ้น
อืม อืมมา
มึงยังแบบแบ่ง
โอ้ย
มึงยังแบ่งเวลาไง
นี่
มึงอ้าอะไรเมา พี่ยังง่อยหรอกเออ
อยู่ที่แฟนกูแล้วหมากนี้
กูเดินมาอันเดียวพอ
มึงเดินเหี้ยอะไรของมึง
เอาเดิน
มึงก็เดินมาตรงนี้สิ
มึงใบอ่ะ มึงใบอ่ะมึงโดนทำโทษชิ้นนี้แทนกูดิมึงมาทำลายกูอย่างนี้ไม่ได้ละ
เป็นกติกาว่าจะได้รู้ว่าเออถ้าแบบใบไปต้องกินนะ
โอ๊ยอันนี้ละกัน
ไม่นะ
กูจะไปตรงไหนดีอ่ะ
โอเค โอ้ ยน้อง แต่ปอมึงอย่าทำกูมากกูไม่ไหวแล้ว
กูไม่ไหว
กู
กูไม่ไหวแล้ว
กูอันนี้อืม มึงยังใหญ่อีแมว กูจะไปของกู
มึงทำเสียงครางใส่แล้วเหรอ
มึงอย่ามายุ่งกับก
พูดไม่ได้กูต้องคลางมึงู
มึงอย่ามายุ่งกับกู อีเหี้ย
เขาไปแล้วไม่
ไม่นะ
ไม่ ไม่เขาไปแล้ว
มันไม่เหมาะกับเล่นหมากฮอตจริงนะ
สามสามตัวพี่
แดกเฮียอะไรมาเนี่ย
อย่างนี้ได้ปะ
ดีไงโอ้ยช่วยกูด้วย
กูต้องไปอย่างนี้ดิ
อ่านี่ดีกว่านี่
โอ้
โอ้ไม่นะ
ยโอ้ยโอ้ย
กูเช็คโชยุก่อน
อ่า
เออ
โอ้ยฝนตกหนักด้วย
อันนี้
โอ้อืม
โฟกัสช่วยไปด้วยทำไมเดินแบบ
เออ
กินแล้วแบบลมตี
นั้นน่ะ
โอ้ยถอยได้ปะเลื่อนลงได้ปะ
มาก
อันนี้
เหมือนมีความหวังงั้นเหรอ โดน spoil หยอกเล่นแล้วน่ะ
แค่หนุกเดียว
โอ้ไม่นะพี่โดนทรมาน
นี่นี่ก่อนตรงนี้เออ
ของใคร
คือจะขยี้คือมันขยะคือ
โอ้ยไม่เอา
มึงเป็นเหี้ยอะไรครับ
มึงมีฮอตแล้วมึงยังชนะไม่ได้อีกเหรอ
เออ
คือของสปอยฮอตสองตัวแล้วอะ
อันไหนของหนูบ้าง
นี่
นี่นี้แล้วก็อันนี้โอเค
อ่ะ ดิบ
ถ้ามึงมีฮอตสองตัวแล้วมึงยังไม่ชนะอีกนะไอ้ปอย
เออกูไม่ชนะ
ไม่กดดันไม่เข้ากดดัน
มันจะเข้าฮอตแล้ววะ
ให้เข้าไปสิ
อ่ะ
เออให้เข้าไปสิกูจะเล่นของกูอย่างนี้
โอ๊ยอะไรมันเนี่ย
โฟกัสสเต็ปเทพบอ
อะไรวะเนี่ย
ไม่
ฮะ
กูโดนเหี้ยอะไรเนี่ย
สปอย ไป
เฮ้ยเฮ้ย
เข้าฮอต
กูโดนแดกแล้ว
อ๋อตัวนี้
นี่
มาวางกลางสนามเลยโอ้โห
เล่นมุกเนี่ยกัด
ไม่ใช่อะไรมองเนี่ย
ก็กินไปเยอะมาก
ยังไงมึงก็โดนมึงหนีไม่ได้แล้วโชคชะตาเนี้ย
นี่ไง แล้วก็อันนี้ก็กินอันนี้ค่ะถูก
มันเป็นเส้นทางที่วางไว้ข้างหน้า
มึงแดกมันไปเลย
แล้วไปเลย เออ
เออ
แลกกัน เออ
เอ้ย
อันนี้สีสวยกว่าเพื่อน
ยังไงอ่ะเขาก็ต้องโดนกินทุกชิ้นอยู่ในปากนั่นเลย
ไม่คืออันเนี้ยอันเนี้ยของเมืองกับของเมืองอันเนี้ยของก้าของก้าคือต่างคนต่างมีฮอตคนละตัว
อืม มีฮอตคนละตัวแล้วก็มีตัวธรรมดาคนละตัวอืม
เบี้ยเบี้ยคนละตัวเออ
เอาสีเขียวนี่ไม่ชอบสีเขียวเข้มเลยเอาสี
เฮ้ยสบายมึงมึง
เอาสีเขียวเข้มออกอันนี้ double double
หนักมากน่ากลัว มาก
double double แซนด์วิชแซนด์วิช double double แซนด์วิชแซนด์วิช double เอาให้หมดน้องอย่าเหลือ
หนักไหมฮะดูมันเนี่ยมันเอาหมดถ้วยเลยอ่ะสองอันนี้สปอยสองอันนี้โฟกัส
รีบๆเขาสิ
เท่ากันหมักเท่ากัน
กูพูดได้แค่คำว่ารีบๆเขาสิ
มึงรีบไหม มึงจะรีบทำไมอ่ะ
อืมเอามา
อันนี้ออกอันนี้ออก มองไม่เห็น
นี่
อ่า
อืมอืม
อันนี้เข้าไปก่อนเออ
ปึ๊บ
สวยสวยสวย
เออ
อ่าไม่ใช่โอ้ทำไมรู้สึกว่าความมันตอนแรกที่เกิดขึ้นมันตามมาด้วยความเจ็บปวดวะ
สวยสวย
อันนี้นี่นี่นี่
โอ้ยไปเลย
นี่
สปอยฮอสองตัวแล้วใช่
นี่ตัวเขาไหน
ข้ามัน
ที่รักเขาไม่รู้เขาจะเดินอะไรเลยอะ
ทำไมทำไมเดิน
ว้าย
เฮ้ย
อย่างนั้นนะ
เนี่ยเราสามารถ
เฮ้ยเจ้า
โอ๊ยตายแล้วเดินผิด
เนี่ย
อุ๊ยตายแล้วเดินผิด
มึงยังไม่เคยมีประสบการณ์ใช่ไหมเพื่อน
ตายแล้วเดินผิดอ่ะ
อ๋อต้องกินหมดเลยนี่คนแพ้ต้องกินทุกอันเลย
มึงชั่วน้อยกัด
คนคนแพ้ต้องกินทุกอันเลยหมดกระดาน
พอมารู้สบายตัวว่าไอ้เหี้ยบางเข้าข้างหูก็เลยมึงดูดิ โอ้ยเหี้ยบางอ่ะ
น้องกัดเอาอันนี้เรา
ขอตบมือให้คุณเจมส์กิจ
double double
ว้า
เกษมครูเกษมนะครับ
ว
หรือกิจเกษมนะเพื่อนนะครับ
เรียกร้องความเป็นเพื่อนเร็ว
double double double
เบอร์อ่ะ
double double
เนี่ยสปอยมึงอยู่กูได้มึงอยู่กูได้อย่างเงี้ยกูโชว์ให้ดูแล้วกูแดกไม่ใช้มือด้วยอ่ะกูแดก
double
แต่ไม่ใช่มือ
ไม่ใช้มืออ่ะกูแดกไม่ใช้มือให้ดูด้วยอ่ะ
เวอร์เกิน
อ่ะมึงก็แดกไม่ใช้มือกับกูด้วย
ผู้กำกับ
สาม
สาม
สั่งแล้วนะ
สองไป
สอง โอ้ยเย้ยอะไรวะเนี่ย
อ่ะมึงแดกก่อนก็ได้
หัวแข็งทั้งคู่ด้วย
โอ้โหเฮียที่คาผมกูเป็นเหล็กด้วย
ไม่มึงก็โดนข้างหน้ากูโดนข้างข้าง ข้างข้างมันศีรษะมันอ่อนมึง
ศีรษะอ่อนหรือปัญญาอ่อนไม่ใช่ใช่ไหมไม่เกี่ยวใช่ไหม
สัญญกรรมมัน
กินเลยนะ
อ่ะมึงกลับมาก่อน
เมา
หนึ่ง
สองอันก็หนักแล้ว
นะ
นะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ขาเมฮา
ฮาเมฮาเม
เร็วเร็ว
ฮา
เอาขึ้นมาขึ้นมาก่อน โคโค โต๊ะ
ยื่นมายื่นมา
อ๋อ โอ้ยเมา
หูแล้วปากก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นวะ
มันกึบเดียวด้วยอ่ะ แง่ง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 
ปากเลอะหมดแล้ว
แง่ง แง่งสัตว์ น้ำ รอกูก่อนดิลงกูจะกินไม่กินกูจะกินไม่เสร็จเลยอ่าท่านี้
ไม่มี เร็วเร็ว
อ่า หยอกหยอกผมหยอกหัวหยอกหัว
โอ้ย
เอามาหนึ่งสองสาม
คิดเองเล่นเองโดนเอง
โอ้
เหงื่อแตกกันหมดเลย
ย
พ่อมึงตายไปแล้วเหรอมึงขาวไปแล้ว
เคี้ยวที่รักเคี้ยว
โอ้ยมันโหดมากเลยอ่ะเนี่ย โอ้ โอ้ย โอ้
ที่รักยา
ย เพื่อนฝากช่องหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์
ฟังอย่างนี้เลยพูดอย่างนี้เลยพูดตอนนี้เลย
กด subscribe ช่องณัชชา mousenatcha ด้วยนะครับ
พูดตอนนี้เลยพูดตอนนี้เลย
เร็วฝากช่องดิ
พูดชัดๆดังๆ พูดเร็วๆ ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์
พูดเร็วๆฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเมาส์ณัชชาด้วย
เป็นกำลังใจให้ช่องเม้าส์ ณัชชาด้วยนะครับ มันหนักมากกูผ่านไปแล้วเมื่อกี้มันหนักมาก
ปากข้างเติมเหลือเหลือ
บ๊ายบาย